สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการประกอบคอมพิวเตอร์นะครับ พี ซี สำหรับคนที่ ยังไม่เคยประกอบไม่มีความรู้ทางด้าน ประกอบ พี ซี มาเลยนะครับ ก็ ดูคลิปนี้ครับ รับรองว่า มีความรู้แล้วก็สามารถนำไป ประกอบ แล้วก็ใช้งานได้นะครับ เราก็จะแบ่ง สัก สองถึงสาม อี พี นะครับ อี พี แรกนี้ก็จะแนะนำให้รู้ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ภายในเครื่อง พี ซี นะครับ หลังจากนั้นก็อาจจะเป็นอีก อี พี หนึ่งนะครับ ในการ ลงโปรแกรม นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกนิดหน่อยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ จะมาแนะนำอุปกรณ์ภายในเครื่อง พี ซี ก่อนนะครับว่า พี ซี หนึ่งเครื่องมีอะไรบ้างนะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือตัวเมนบอร์ดนะครับ หรือว่า แผงวงจรหลักนะครับ ก็จะมีอยู่หลายยี่ห้อนะครับ จะเป็น ASUS นะครับ Gigabyte เอ็ม เอส ไอ นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกนะครับ ASRock อะไรพวกนี้อีกเยอะแยะนะครับ อันนี้ผมก็เลือกมาเป็นของ ASUS นะครับ โดยนะครับในบอร์ดในตัวเมนบอร์ดก็จะประกอบไปด้วย ตัวซ็อกเก็ตนะครับ ที่เอาไว้ ใส่ ซี พี ยู นะครับ ว่าเป็น ชนิดไหนนะครับ เป็น ซี พี ยู ของค่ายไหน เป็น Intel เป็น เอ เอ็ม ดี ก็ต้องดูบอร์ดว่า support ซี พี ยู ตัวไหนนะครับ แล้วก็เลือกตัว ซี พี ยู ให้ match กับบอร์ดที่เรามีอยู่นะครับ แล้วก็จะดูด้านหลังนะครับว่าเขา support อะไรบ้างนะครับ อย่างตัวนี้นะครับก็จะมี อันนี้เป็นคีย์บอร์ดเมาส์นะครับ แล้วก็เป็น ยู เอส บี แล้วก็เป็นช่อง ดี วี ไอ นะครับ แล้วก็เป็น ช่อง การ์ดจอนะครับ สายจอ ก็คือพอร์ต วี จี เอ นั่นเองนะครับ แล้วก็ จะมีพอร์ต แลน นะครับ เอาไปเสียบกับ อาร์ เจ สี่สิบห้า นะ ก็คือหัวแลนนะครับ แล้วก็จะเป็นตรงนี้นะครับ สีสีนี่ก็คือเป็น audio นะครับ <coughs> จะมี Line in Line out แล้วก็ไมโครโฟนนะครับ โอเค คราวนี้ก็จะมาดูที่ตัวบอร์ดนะครับ ก็จะรองรับ พี ซี ไอ นะครับ พี ซี ไอ แล้วก็ พี ซี ไอ Express นะครับ แล้วก็ ช่องนี้นะครับ จะส่วนใหญ่จะไว้เสียบ การ์ดจอนะครับ ซึ่งโดยหลักก็จะมี พอร์ตแสดงผลนะครับ วี จี เอ กับ ดี วี ไอ อยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าไม่มีการ์ดจอก็สามารถใช้งานได้เลย แต่ถ้ามีการ์ดจอเราก็เอาการ์ดจอมาเสียบเข้าไปที่ช่องนี้นะครับ แล้วก็จะมีช่อง Connect ต่างๆนะครับ ที่เอาไปต่อเป็น ยู เอส บี ที่ตัวเคสนะครับ มันจะมีสายออกมาให้นะครับ แล้วก็จะมีแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ก็จะทำหน้าที่ คอย backup ค่า config ที่เราได้กำหนดเข้าไปที่ตัว ซีมอส นะครับ กำหนดวันที่กำหนดการบูต กำหนดชนิดต่างๆ เปิดปิดพอร์ตไหนบ้าง ก็เจ้าตัวนี้จะ เป็นพลังงานที่เอาไปเลี้ยงตัว ซีมอส นะครับ แล้วก็จะมีช่องของแรมนะครับ แรมเราก็ต้องดูว่า เมนบอร์ดที่เราใช้นะครับ รองรับแรมชนิดไหนนะครับ เป็น อ่า ดี ดี อาร์ ทู ดี ดี อาร์ ทรี ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับ ก็ว่ากันไป นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น พอร์ต SATA นะครับ ซึ่งเอาไปต่อกับ ฮาร์ดดิสก์นะครับ หรือว่าตัว ซี รอม นะครับ ก็จะใช้เป็นพอร์ต ตรงนี้นะครับ มี สี่ พอร์ต ก็แล้วแต่บอร์ดนะ บางบอร์ดก็มีมากกว่านี้นะครับ บางบอร์ดก็มีแค่ สอง พอร์ตก็มีนะครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น เอาไว้เสียบ power supply นะครับ ก็ต้องดูนะครับว่าบอร์ดเรารองรับแบบไหนนะครับ โอเค หน้าตาบอร์ดก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ จริงๆแล้วที่อธิบายไปนี่ มันมีอยู่ในคู่มือของบอร์ดแต่ละตัวนะครับ เวลาเราซื้อมาก็จะมีคู่มือ ก็สามารถเข้าไป หาข้อมูลนะครับ support ต่างๆ ว่า อุปกรณ์ตัวไหนมีหน้าที่อะไรนะครับ North Bridge South Bridge นะครับ อยู่ตรงไหน บางนี้ก็จะ รวมอยู่ในตัวเดียวก็มีนะครับ โอเค อันนี้ก็คือเมนบอร์ดนะครับ อุปกรณ์ต่อไปนะครับ ก็คือตัว ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นแบบที่ไม่มีขานะครับ เห็นไหมครับ สังเกตว่าจะไม่มีขา เห็นไหมครับ ไม่มีขา เพราะว่า ขามันก็อยู่ที่ตัว ซ็อกเก็ตตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้พวกขาที่อยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะมาอยู่บนตัว ซี พี ยู นะครับ ก็จะเจอปัญหาคือ ขาจะหักบ่อย ถ้ามีการถอดขึ้นถอดออกบ่อยๆนะครับ เขาก็เป็นนวัตกรรม ของเขานะครับ ตัว ซี พี ยู โอเค อันนี้ก็ที่ดำๆที่เห็นอยู่นี่จะเป็น ตัวระบายความร้อนนะครับ หมายถึงว่าเป็นซิลิโคนนะครับ เวลาเราใส่เข้าไปที่บอร์ดนะครับ แล้วก็เอาพัดลม วางลงไป มันจะทำให้เกิดช่องว่าง น้อยนะครับ ทำให้เกิด พัดลม ซี พี ยู กับ ตัว เคสโลหะนี่นะครับ ติดกันเพื่อระบายความร้อนเวลา ซี พี ยู ทำงานนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใส่ ซี พี ยู ลงไปบนบอร์ดนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าขาพวกนี้ค่อนข้างบอบบางนะครับ ถ้าเราไปโดนมันหักหรือว่ามันเอียง มันก็จะ มีปัญหาในการใช้งานนะครับ ก็สังเกตนะครับตัว ซี พี ยู เขาก็จะมีบาร์ ครับมีบาร์ของเขานะครับ เห็นไหมครับสองข้าง มีเขี้ยวอยู่นะครับ แล้วก็วางไปให้ ให้ตรงตำแหน่งของเขานะครับ มันก็จะมี ผมยกให้ดู นี่ครับ มันก็จะมีช่องที่ให้เข้าได้พอดีนะครับ นี่ครับ วางลงไปเฉยเลยครับ นะครับ แล้วก็ขยับนิดนึงให้มัน ลงไปสนิทนะครับ แล้วก็ โยกตัว ถาดล็อกนี่นะครับ เข้าไป นะครับ แต่ละรุ่นก็จะใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็กดตัวล็อกลงไปนะครับ แค่นี้ครับใส่ ซี พี ยู โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ตัวระบายความร้อนนะครับ ก็คือพัดลม โดยมาก ซี พี ยู ที่เราซื้อมา มันก็ต้องมีพัดลมแถมมานะครับ ซึ่งบางคนก็ จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน ซี พี ยู อ่า พัดลมตัวนี้ เป็นแบบที่เป็นทองแดงมั่ง เป็นแบบที่เป็นลิควิด เป็นแบบ เป็นแบบน้ำหล่อหล่อเย็นนะครับ ใส่เข้าไปก็แล้วแต่ ความชอบของแต่ละคนนะครับ โอเค วิธีใส่ก็ไม่มีอะไรครับ มันจะมีขาล็อกอยู่สี่ตัว เราก็ใส่เข้าไปให้ตรงบอร์ด นะครับ ใส่ลงไปนะครับ สังเกตนะครับที่ตัวหัวขั้วหัวที่ขานะครับ เขาจะมีให้เรา กดแล้วก็บิดนะครับ นะครับ กดแล้วบิด กดแล้วบิดนะครับ มันก็จะเป็นการล็อก แล้วก็สายไฟเส้นนี้ก็คือ สายไฟของพัดลมนะครับ แล้วก็หาช่อง ที่เขียนว่า ซี พี ยู fan นะครับ จ่ายไฟให้มันนะครับ เสียบไปปุ๊บเรียบร้อยคราวนี้เราจะไปดูด้านหลังครับ ด้านหลังของบอร์ดนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าเราล็อกไปได้อ่าที่ได้สนิทของเขานะครับ ตัวพลาสติกก็จะโผล่ข้างหลัง นะครับ ก็คือล็อกเรียบร้อยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปก็คือ แรม นะครับ แรม นี่ครับ ชนิดของเขานะครับ เราก็ต้องดูบอร์ดว่ารองรับแรมชนิดไหนนะครับ ดี ดี อาร์ ทู ดี ดี อาร์ ทรี นะครับ แล้วก็จะมีช่องที่เสียบแรมนะครับ โดยมากก็จะมีอย่างน้อยสอง สองสล็อตนะครับ ให้ใส่สล็อต ถ้าเขียนสล็อตศูนย์ก็หนึ่งก็ใส่ที่ช่องสล็อตศูนย์นะครับ ถ้าใครมีแรมสองแถวก็ใส่ไปเลยเต็มๆทั้งคู่นะครับ บางบอร์ดก็จะมีตัว สล็อตนี้มากกว่าสองนะครับโดยมาก ไม่โดยมากครับทั่วไปเขาจะมี เป็นจำนวนคู่นะครับไม่มีไม่ค่อยไม่เคยเห็น เมนบอร์ดที่ไหนมีสล็อตเป็นหนึ่งสามห้าเจ็ดอะไรอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นสล็อตคู่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็จะใส่แรมลงไปนะครับ ผมก็เลือกใส่ที่ช่องแรกของเขานะครับ สังเกตให้ดีนะครับอย่างที่บอกแรมหน้าตามันคล้ายกันแต่ ช่องว่าง นะครับช่องว่างของ ที่เขาออกแบบมามันจะ เฉพาะนะครับ ก็ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ทำการกดนิดนึง ปึ๊บเห็นไหมครับตัวล็อกมันก็จะขยับเข้ามาล็อกโดยธรรมชาติของมัน นี่ครับ โอเค อันนี้ก็ใส่แรมเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ เสริมจะเรียกว่าเสริมก็ได้เพราะว่าบอร์ดนี้มันมีอยู่มันอยู่แล้วคือตัว ช่องแสดงผลภาพนะครับการ์ดจอนะครับการ์ดจอ onboard อยู่ สองพอร์ตนี้นะครับ คราวนี้เราก็จะเอาตัว อันนี้เป็นการ์ดจอแยกต่างหากนะครับ นี่ครับ การ์ดจอต่างหากนะครับ ก็จะต้องเสียบเข้าไปที่ช่องนี้นะครับ พี ซี ไอ Express นะครับ เสียบลงไปเลยปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะ มีตัวล็อกดีดเข้ามาล็อกเข้าไปที่ ด้านข้างหลังของตัวการ์ดนะครับ อันนี้ก็คือการใส่การ์ดจอนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น ตัวฮาร์ดไดรฟ์นะครับฮาร์ดดิสก์ นี่ครับ ฮาร์ดดิสก์ก็จะแบ่งประเภทดูจากด้านหลังนะครับ ถ้าเป็นช่องแบบนี้นะครับ ก็คือ SATA นะครับถ้าเป็น pin เข็มแบบนี้ อยู่ตรงนี้นะครับยาวๆอันนั้นเป็น ไอ ดี อี นะครับเป็นฮาร์ดดิสก์รุ่นเก่านะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ ลองต่อสายให้ดูนะครับ โดยสายของเจ้าตัวฮาร์ดดิสก์นะครับก็จะเป็นสาย SATA ซึ่งก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็จะมีหลายสีหลายแบบนะครับก็คือเหมือนกันเลยครับแล้วแต่ความชอบนะครับ นี่นะครับที่หลังตัว ฮาร์ดดิสก์นะครับก็จะมีช่องนี่ครับ ก็เสียบสาย เข้าไปนะครับ มีเขี้ยวของมันอยู่นะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บครับ อีกฝั่งหนึ่งอันนี้ก็จ่ายนี่ครับจ่าย supply เป็นช่องภาคจ่ายไฟนะครับ ต้องเอา power supply เสียบเข้าไปนะครับอ่าพอดีผมยังไม่ได้ เอา supply มาให้ดูนะครับ โอเคก็พอเสียบด้านหนึ่งนะครับ เข้าแบบนี้แล้วปลายอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ไปเสียบเข้าที่บอร์ด นะครับ ก็คือพอร์ตที่เมื่อกี้เรา ดูกันก็คือนี่นะครับ พอร์ต SATA จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ก็ง่ายที่สุดครับ เลือกพอร์ตแรกก็คือพอร์ตหนึ่ง นะครับ ก็เสียบลงไป นะครับ ในลักษณะประมาณนี้นะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ต่อเข้าไปในเคสนะครับ ก็จะให้ดูก่อนว่ามันเชื่อมต่อกันแบบไหนนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัว ซี ดี รอม นะครับ ซี ดี รอม ดี วี ดี รอม นะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็น SATA เหมือนกันนะครับ เหมือนเดิมครับ สายก็เสียบเข้าไปที่ช่อง นะครับ ปลายอีกฝั่งหนึ่งก็ไปเข้า ที่บอร์ดนะครับ อ่าอันนี้ผมต่อคร่าวๆนะครับ ต่อรอยให้ดูก่อน นี่ครับ เบื้องต้นก็จะแค่นี้นะครับ พอเราเอาแหล่งจ่ายไฟ power supply นะครับ เสียบเข้าไปที่ช่องนี้ปุ๊บ แล้วก็จะมีอยู่จุดหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ ที่ผมชี้ให้ดูนี้ อันนี้เป็นจุด jumper เป็น pin jumper นะครับ เพื่อจะไปต่อกับ สวิตช์ต่างๆที่อยู่บนเคสนะครับ สวิตช์เปิดปิด reset นะครับ อ่าแล้วก็ไฟโชว์สถานะของฮาร์ดดิสก์ไฟโชว์สถานะของ power ว่าติดไหมก็ต้องมา จ้ำลงไปตาม pin พวกนี้นะครับ เขาก็จะมี แท็กบอกอยู่แล้วนะครับว่าจ้ำคู่ไหนเป็นอะไรนะครับ โอเค อันนี้ก็เบื้องต้นนะครับ คิดซะว่าเป็นอุ่นเครื่อง เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะ เอาทั้งหมดนี้นะครับ ประกอบลงไปบนเคส แล้วก็ทำการลงโปรแกรมกันอีกทีหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปนะครับสำหรับคนที่ ยังไม่เคยรู้อยากจะลองประกอบดูนะครับ อันนี้เป็น เบสิกง่ายๆนะครับ โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน ติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ